ผู้ใดคือพระชายาซู่อ๋อง ข้าจ้าวฉีหวาต้องการพบเจ้า เสียงนั้นใสกังวานเหมือนเสียงกระดิ่ง แม้จะไพเราะน่าฟัง แต่น้ำเสียงอวดดี ฟังแล้วทำให้ผู้คนรู้สึกไม่พอใจ ยังไม่ทันเห็นหน้าก็นึกรังเกียจอยู่สามส่วนแล้ว เป็นบุตรสาวของท่านแม่ทัพจ้าวหรือ กู้เสี่ยวเหยียนนึกขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ถามด้วยสีหน้าย่ำแย่เล็กน้อย เหอฮูหยินผงกศีรษะน่าเครียด ส่วนหลู่หลันกับจางมามาดวงตาเย็นชา พระชายาของตนถูกสตรีที่ไหนไม่รู้มาโวยวายท้าทายถึงบ้าน แค่คิดก็น่าโมโหแล้ว อาหนานได้ยินบทสนทนาของพวกนางก็รู้ว่าที่แท้เป็นบุตรสาวของท่านแม่ทัพจ้าวเกิง ผู้มีตำแหน่งเป็นหัวหน้ากองทัพนี่เอง ก่อนเดินทางมาเมืองถงเฉิง อาหนานศึกษาประวัติความเป็นมาของแม่ทัพจ้าวจากพ่อบ้านฉินมาแล้ว ได้ยินว่าแม่ทัพจ้าวถือกำเนิดจากสกุลจ้าวที่มีชื่อเสียงโด่งดังเมื่อหลายร้อยปีก่อน ตอนนั้นสกุลจ้าวเป็นแม่ทัพพิทักษ์แผ่นดินของราชวงศ์ต้าชูมาโดยตลอด โดดเด่นรุ่งเรืองจนช่วงหนึ่งกลายเป็นที่หวาดเกรงของเจ้านาย ว่าจะสร้างคุณงามความชอบมากเกินไป ราชวงศ์จึงคิดหาหนทางลดทอนอำนาจของสกุลจ้าว จวบจนหนึ่งร้อยปีมานี้ สกุลจ้าวเริ่มตกต่ำ พอถึงรุ่นของจ้าวเกิง สกุลจ้าวก็เหลือเพียงแค่เขากับน้องสาวที่คอยพึ่งพิงกันและกัน ภายหลังจ้าวเกิงเติบใหญ่ เพื่อน้องสาวที่อายุยังน้อย เขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะไปเข้าร่วมการสอบเตี้ยนซื่อฝ่ายบู๊ และได้รับการแต่งตั้งเป็นจ้วงหยวงฝ่ายบู๊ในการสอบครั้งนั้น ทว่าจ้าวเกิงไม่ได้คิดจะทำให้สกุลจ้าวรุ่งเรืองอีกครั้ง ภายใต้การอนุญาตโดยไม่ตั้งใจของอดีตฮ่องเต้ เขาเป็นฝ่ายขอไปรักษาการที่ชายแดน กลายเป็นแม่ทัพประจำเมืองถงเฉิง และอาศัยอยู่ที่นี่มาจวบจนปัจจุบัน ชั่วชีวิตของจ้าวเกิงอาศัยอยู่ที่เขตชายแดนป้องกันรักษาบ้านเมือง ตั้งแต่สมัยของอดีตฮ่องเต้จนถึงฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน เขาผ่านฮ่องเต้มาสองสมัยแล้ว เนื่องจากความจงรักภักดีที่เขามีต่อต้าฉู่ การทำเพื่อต้าฉู่ และเสียสละชีวิตของตัวเอง อาศัยอยู่ในพื้นที่เหน็บหนาวกันดารเช่นนี้ อดีตฮ่องเต้เห็นแก่ความภักดีและต้องการปลอบโยนสกุลจ้าว จึงมีราชโองการพระราชทานสมรสให้น้องสาวของเขากับองค์ชายสิบ ซึ่งก็คือฮ่องเต้ฉงเต๋อในปัจจุบัน ดังนั้นสิ่งที่ทุกคนทราบก็คือ ฮองเฮาองค์ปัจจุบันคือน้องสาวแท้ๆของแม่ทัพจ้าว แม่ทัพจ้าวเป็นวีรบุรุษ ทว่าชีวิตนี้กลับมีบุตรสาวเป็นทายาทเพียงคนเดียว จ้าวฉีวา บุตรสาวคนนี้กำเนิดจากฮูหยินของแม่ทัพจ้าว หลังจากกำเนิดจ้าวฉีวา ฮูหยินของแม่ทัพจ้าวเสียชีวิตเพราะคลอดยาก แม่ทัพจ้าวสงสารบุตรสาวที่เพิ่งเกิดก็สูญเสียมารดา ประกอบกับเขาไม่มีญาติผู้ใหญ่คอยบงการแล้ว จึงไม่พูดถึงเรื่องการแต่งงานใหม่ และเลี้ยงดูบุตรสาวจนเติบใหญ่ด้วยตัวเอง ก่อนจ้าวฉีวาจะอายุสิบขวบ ทุกปีจะใช้เวลาครึ่งหนึ่งอยู่ในเมืองหลวง เวลาอีกครึ่งอยู่กับบิดาในเมืองถงเฉิง จวบจนนางอายุสิบขวบแล้ว จึงถูกแม่ทัพจ้าวรับตัวมาอยู่ที่เมืองถงเฉิง ตลอดจนอายุสิบเจ็ดปี บัดนี้นางกลายเป็นสาวงามคนหนึ่งแล้ว ทว่าแม้อายุมากแล้ว แต่กลับไม่เคยมีการเจรจาเรื่องการแต่งงาน ใช่ว่าจะไม่มีแม่สื่อมาทาบทามที่บ้าน อันที่จริงในเมืองหลวงมีฮูหยินของขุนนางระดับสูงมากมาย อยากหมั้นหมายคุณหนูสกุลจ้าวมาเป็นสะใภ้ของตน ทำแบบนี้ไม่เพียงได้เกี่ยวดองกับฮองเฮา แต่ยังได้เกี่ยวดองกับสกุลที่มีอำนาจทางการทหารและมีภูมิหลัง แต่ตอนนั้นแม่ทัพจ้าวอ้างว่าบุตรสาวอายุยังน้อย อยากให้นางอยู่กับตนไปอีกสองสามปี ดังนั้นจึงเลี้ยงดูนางให้อยู่ข้างกายมาตลอดจวบจนบัดนี้ พอเขาตกใจเมื่อพบว่าบุตรสาวอายุมากแล้ว อยากจะหาสามีให้นาง ก็พลันพบว่าที่ชายแดนหาคนดีๆได้ยาก ส่วนฮองเฮาที่อยู่ในเมืองหลวง แม้จะช่วยเหลือได้ แต่เขาก็กลัวว่าถ้าบุตรสาวแต่งงานและอยู่ในเมืองหลวง ถูกคนรังแกแล้วไม่มีใครดูแลจะทำอย่างไร ด้วยความขัดแย้งในใจเช่นนี้ การแต่งงานของจ้าวฉีวาจึงยืดเยื้อมาจนถึงตอนนี้ แม้แม่ทัพจ้าวจะเป็นวีรบุรุษที่ปกป้องชาติบ้านเมืองและน่าเคารพยกย่อง แต่ทุกคนที่เคยเจอจ้าวฉีวาต่างเชื่อว่า บุตรสาวที่เขาเลี้ยงดูมาช่างทำให้ผู้อื่นปวดศีรษะจริงๆ เหตุผลก็ยากจะอธิบายด้วยคำพูดเดียว ไม่นาน เด็กสาวในชุดขี่ม้าสีแดงเพลิง ท่าทางหยิ่งยโสอวดดีคนหนึ่งก็ถือแส้ม้าถีบประตูเข้ามา แม่นางผู้นั้นเป็นคนงามที่น่าตะลึงผู้หนึ่ง คิ้วโก่งเรียวงดงาม ดวงตาใสกระจ่างเหมือนบ่อน้ำในฤดูใบไม้ร่วง เปี่ยมด้วยอารมณ์ความรู้สึก ชุดสีแดงดูทะมัดทะแมงขับให้ผิวขาวยิ่งดูนุ่มเนียนไร้มลทิน แม้มือจะถือแส้ม้าแต่ไม่ดูดุดัน กลับให้ความรู้สึกงดงามหยิ่งผยองเหมือนเปลวเพลิงกลุ่มหนึ่ง พลังชีวิตอันเต็มเปี่ยมเพิ่มความร่าเริงสดใสให้กับเมืองถงเฉิง ที่มีบรรยากาศหนักอึ้งขมุกขมัว เจ้าฉีวาบุกเข้ามาดื้อๆ บ่าวหญิงสูงวัยข้างหลังนางห้ามไม่ทัน คนที่เดินทันก็ถูกเด็กสาวสลัดไปข้างหลัง เมื่อไม่ทันระวังจึงล้มลงบนพื้น ทำให้คนที่วิ่งตามมาข้างหลังหยุดตัวเองไม่ทัน ไม่ระวังล้มตามลงไปด้วย แต่ละคนล้มทับกันเป็นชั้นๆ พวกอาหนานเดินออกไป เห็นสาวใช้กับบ่าวหญิงสูงวัยห้าหกคนล้มทับกันอยู่ข้างประตู ส่วนเด็กสาวคนนั้นกำลังขมวดคิ้วอย่างเห็นได้ชัด คล้ายรู้สึกขัดใจในความซุ่มซ่ามของคนเหล่านี้ ข้างกายเด็กสาวมีสาวใช้คนหนึ่ง ที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความจนใจ รู้สึกชินชากับการกระทำของผู้เป็นนายไปแล้ว พอเห็นคนกลุ่มหนึ่งเดินออกมา เจ้าฉีวาก็กวาดตาไปที่พวกนาง นางมองผ่านเหอฮูหยิน กู้เสี่ยวเหยียนที่แต่งกายธรรมดา หลู่ชุยและหลู่หลันที่แต่งกายแบบสาวใช้ ตามด้วยอาหนานที่ดูเหมือนขนมปุยหิมะมากกว่าสตรีที่แต่งงานแล้ว จากนั้นก็ไม่เหลือใคร เจ้าฉีวาเป็นคนโผงผางตรงไปตรงมา กวาดตามองรอบหนึ่งแล้วไม่เห็นใครที่น่าจะเป็นชายาสู้อ๋องในใจนางได้ จึงถามอย่างอวดดี นี่ไหนว่าชายาสู้อ๋องพักอยู่ที่นี่อย่างไรเล่า ทำไมไม่เห็นนางเลย หรือว่าป่วยจนลุกจากเตียงไม่ได้จริงๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคำพูดของเจ้าชีวาจุดชนวนระเบิดขึ้นมา สาวใช้กลับมามาจากจวนสู้อ๋องฟังแล้วขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ไม่ชอบอีกฝ่ายเอามากๆ เอาความสามารถในการหาเรื่องผู้อื่นเช่นนี้ หาได้ยากยิ่งจริงๆ เหอฮูหยินเหลือบมองอาหนานแวบหนึ่ง นางเป็นนายหญิงของที่นี่ ปล่อยให้แขกถูกผู้อื่นรบกวนเช่นนี้ รู้สึกผิดอย่างยิ่ง อดไม่ได้ที่จะตีสีหน้าเย็นชาและพูด แม่นางเจ้า วันนี้เจ้ามาที่นี่ด้วยเหตุใด ชายาสู้อ๋องพักฟื้นอยู่ที่นี่ก็จริง แต่ใช่ว่าใครก็พบนางได้ เจ้าฉีวาไม่ชอบน้ำเสียงของเหอฮูหยิน ย้อนถามด้วยความสงสัย พี่สาวสกุลฉู่ ข้าไปล่วงเกินท่านตั้งแต่เมื่อไร ไฉนทุกครั้งเวลาเจอข้า ท่านไม่เคยชอบหน้าข้าเลย เจ้าล่วงเกินข้าหลายอย่างเหลือเกิน เหอฮูหยินคิดในใจ แต่ไม่โง่ถึงขั้นพูดออกมา เอ่ยด้วยรอยยิ้มเสแสร้ง แม่นางเจ้า มีแม่นางที่ยังไม่ออกเรือนคนใดบ้าง ที่ถือแส้บุกเข้ามาในบ้านผู้อื่นเช่นนี้ แบบนี้ไม่ทำให้ผู้อื่นหัวเราะเยาะเอาหรือ ไม่หรอก พวกเขาเห็นแส้ก็รู้แล้วว่าเป็นข้า จะหัวเราะเยาะได้อย่างไร เจ้าฉีวาพูดด้วยใบหน้าฉงน ไม่รู้ว่าสตรีคนนี้โง่จริงหรือแกล้งโง่กันแน่ เหอฮูหยินไม่อยากเถียงกับอีกฝ่ายเรื่องนี้ ปรารถนาเพียงรีบส่งแม่นางที่ช่างหาเรื่องผู้อื่นกลับไปไวๆ แม่นางเจ้า ไม่ทราบว่าเจ้าจะพบชายาสู้อ๋องด้วยเรื่องใด อ๋อ ไม่มีเรื่องใดใหญ่โต แค่อยากมาดูหน้านางหน่อย ดูว่าผู้ใดกันที่ทำให้ซู่อ๋องยอมแต่งงานด้วย อาหนานฟังแล้วมุมปากกระตุก แม่นางผู้นี้ช่างจริงใจโดยแท้ เหอฮูหยินทำหน้าไม่ถูก แม่นางเจ้า ในเมื่อเจ้าอยากพบชายาซู่อ๋อง ไฉนจึงไม่ให้คนส่งเทียบขอเข้าพบอย่างเป็นทางการ จำต้องใช้กำลังเช่นนี้ด้วย เหอฮูหยินคิดในใจว่าถ้าบุตรสาวของตนทำเช่นนี้ นางจะตีขาให้หัก เจ้าฉีวาเกาศีรษะและพูดในสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นต้องขบขัน การส่งเทียบยุ่งยากเกินไป วกไปวนมาเช่นนี้ไม่สะดวกเลยจริงๆ ข้าแค่อยากมาดูว่านางเป็นคนอย่างไร ไม่ได้จะมาดื่มน้ำชาสนทนากับนางสักหน่อย อีกอย่าง ใครใช้ให้คนพวกนั้น ขวางข้าไว้ไม่ให้เข้ามา ช่างบังอาจนัก ถึงกับกล้าขวางข้า ข้าไม่หวดแส้ใส่พวกนางก็นับว่าดีแล้ว เห็นแม่นางผู้นี้เอ่ยด้วยสีหน้าสมเหตุสมผล ทุกคนก็รู้แล้วว่านางไม่เห็นด้วย ทั้งยังทำจนแบบนี้จนชินแล้ว แต่การกระทำเช่นนี้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเพียงใด นางคงไม่เคยคิดมาก่อนแน่ อาหนานคิดว่า นี่เป็นแม่นางที่ตรงไปตรงมาจริงๆ แต่หากความตรงไปตรงมาของนางนำความยุ่งยากมาสู่ผู้อื่น ย่อมทำให้คนรำคาญได้ จะโทษเหอฮูหยินไม่ได้ที่ไม่ชอบหน้านาง นี่พี่สาวสกุลฉู่ ตกลงชายาซู่อ๋องอยู่ที่ใด เวลาเดียวกัน หลู่ช่วยยกม้านั่งออกมาจากในห้อง ภายใต้สายตาของทุกคน นางวางม้านั่งลงด้านหลังอาหนานอย่างสุขุม และประคองนายหญิงของนางให้นั่งลง จากนั้นยืนอยู่ด้านข้างอย่างนอบน้อม มองเจ้าฉีวาที่อยู่นอกห้องด้วยความแปลกใจ อาหนานเม้มริมฝีปากยิ้ม นั่งลงเอ่ยว่า แม่นางเจ้า ข้าก็คือชายาซู่อ๋องที่เจ้าต้องการพบ ตอนแรกเจ้าฉีวาเห็นสาวใช้คนหนึ่งยกม้านั่งออกมาต่อหน้านางอย่างสุขุมยังรู้สึกตกใจ แต่พอเห็นสาวใช้คนนั้นประคองเด็กสาวตัวเล็กนั่งลง เจ้าฉีวาก็เบิกตากว้าง จวบจนได้ยินคำพูดของอาหนาน นางจึงพิจารณาอาหนานอย่างละเอียดอยู่นาน ก่อนพูดน้ำเสียงประหลาดใจ ซู่อ๋องแต่งงานกับสตรีที่ยังไม่ผ่านพิธีปักปิ่นหรือ จะเป็นไปได้อย่างไร หรือว่าเขาชอบแบบนี้ เจ้าฉีวาทำหน้าเหมือนถูกหลอก อาหนานคิดในใจ เจ้าน่ะสิสตรีที่ยังไม่ผ่านพิธีปักปิ่น ครอบครัวเจ้าทั้งตระกูลล้วนเป็นสตรีที่ยังไม่ผ่านพิธีปักปิ่น อาหนานพยายามไม่ให้ตัวเองโกรธ ถามด้วยน้ำเสียงเป็นมิตร แม่นางจ้าว ถ้าข้ายังไม่ผ่านพิธีปักปิ่น แล้วจะแต่งงานกับท่านอ๋องได้อย่างไร อืม แต่ข้าได้ยินมาว่าแม่ทัพจ้าวกัดกลุ้มจนผมขาวด้วยเรื่องการแต่งงานของแม่นางจ้าว เฮ้อ ก่อนมาเมืองถงเฉิง ข้าก็ได้ยินมาว่าฮองเฮาทรงร้อนพระทัยเพราะเรื่องนี้เช่นกัน อาหนานถอนหายใจเบาๆ เดิมทีเจ้าฉีวาไม่สนใจอาหนาน แต่การถูกผู้อื่นเอาเรื่องที่ตนอายุมากแล้วยังขายไม่ออกมาพูดเช่นนี้ ช่างทิ่มแทงใจโดยแท้ เจ้าฉีวาโตมาจนป่านนี้ ล้วนถูกผู้อื่นประคบประหงมเอาใจมาตลอด เคยมีใครกล้าพูดจากับนางแบบนี้ที่ไหน จึงโมโหจนโทสะอัดแน่นอยู่ในอก นิ้วมือที่กำแส้ม้าชี้หน้าอาหนานอย่างพูดไม่ออก อาหนานมองนางอย่างจริงใจ แม่นางเจ้าไม่ต้องกังวล เจ้ามีรูปโฉมงดงามเช่นนี้ คิดว่าไม่นานคงได้เจรจาเรื่องการแต่งงานแน่ ได้ยินมาว่าสตรีที่แต่งงานแล้วจะยิ่งสวยขึ้น เจ้าฉีวาถลึงตามองอาหนานเนิ่นนาน ในที่สุดก็อดกระทืบเท้าไม่ได้ ข้า ข้าจะไปฟ้องท่านพ่อกับซู่อ๋อง ว่าเจ้าหาว่าข้าแต่งไม่ออก เจ้าคอยดูเถอะ สายตาทุกคู่มองส่งแผ่นหลังของคุณหนูเจ้าจากไปอย่างรวดเร็ว ต่างผุดคำถามข้อหนึ่งในใจ นางมาทำอะไรที่นี่กันแน่ ข้าไม่ได้พูดว่านางแต่งไม่ออกจริงๆนะ หรือว่าสมองของนางไม่เหมือนผู้อื่น สามารถบิดพลิ้วความหมายของผู้อื่นได้ อาหนานทำหน้าประหลาดใจ ไม่มีคนตอบคำถามของอาหนาน ทุกคนต่างรู้สึกว่า ชายาสู้อ๋องผู้นี้ซื่อเกินไปหรือไม่ คำพูดนี้ทิ่มแทงจิตใจผู้อื่นเกินไปแล้ว อีกอย่าง นางมาทำอะไรที่นี่กันแน่ ไม่มีคนตอบเช่นกัน มีเพียงหลู่ชุยที่คิดอะไรได้ก็เอ่ยว่า คุณหนู แถบชายแดนมีสตรีห้าวหาญมากมายจริงๆด้วย ท่านดูสิ นี่มิใช่ตัวอย่างหรือ พี่หลู่หลัน ข้าพูดถูกใช่หรือไม่ หลู่หลันคิดในใจ อย่ามาพูดกับข้า ข้าไม่รู้จักคนโง่สองคนนี้ เจ้าฉีวามาอย่างรวดเร็ว และจากไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนต่างไม่เข้าใจว่านางจะทำอะไร เหอฮูหยินมองท้องฟ้า ก่อนจะพาเสี่ยวนิวนิวมาอำลาอาหนาน กู้เสี่ยวเหยียนเห็นว่าไม่มีธุระของตนแล้ว จึงเอ่ยลาอาหนานบอกว่าจะกลับไปอ่านหนังสือ รอจนแขกกลับไปหมดแล้ว ลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวที่อาบน้ำจนสะอาดก็ถูกพาเข้ามา เนื่องจากลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวนี้เพิ่งเกิดไม่นาน จึงดูตัวเล็กอ่อนแอเหมือนลูกแมว ขนบนตัวยังเปียกอยู่และลู่ติดไปกับตัว ดวงตาสีดำแวววาวจ้องไปทั่วอย่างน่ารัก พวกมันสองตัวเบียดอยู่ด้วยกันจนกลายเป็นก้อนสีขาวสองก้อน เหมือนกลัวคนจะทำร้าย ร่างกายยังคงสั่นระริก แต่ก่อนอาหนานไม่เคยเลี้ยงสัตว์ ประกอบกับความคิดแบบคนยุคปัจจุบันที่ว่าสุนัขจิ้งจอกเป็นสัตว์ป่า ทั้งยังเป็นอาหารป่าที่สามารถกินได้ ดังนั้นพอเห็นสุนัขจิ้งจอก สิ่งแรกที่คิดก็คือ นี่เป็นเนื้อที่สามารถกินได้ แต่บัดนี้พอเห็นลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวเบียดเสียดกันตัวสั่นเทา อาหนานก็อดทบทวนตัวเองไม่ได้ว่า ไฉนตนจึงมีความคิดที่โหดร้ายเช่นนั้น จะทำแบบนั้นกับสัตว์น้อยที่น่ารักได้อย่างไร แม้แต่หลู่หลันกับหลู่ชุยยังหลงใหลในความน่ารักของลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวนี้ จนลืมไปว่ามันเป็นสุนัขจิ้งจอก พวกนางถือผ้าสะอาดคนละผืนเช็ดทำความสะอาดขนให้พวกมัน อาหนานวางลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวบนเตียงเตาอบอุ่น ไม่กล้าจับพวกมันแรงเกินไป ได้แต่ลูบๆคลำๆด้วยความชอบใจเหลือเกิน ส่วนลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวอาจเป็นเพราะนอนอยู่บนเตียงเตาที่สะอาดและอบอุ่นจนสบายเกินไป ครั้นเห็นว่าไม่มีใครทำร้ายพวกมัน พวกมันจึงเริ่มผ่อนคลาย หมอบอยู่บนเตียงเตาพลางเอาหัวถูไถกันและหลับไป อาหนานชอบและพึงพอใจลูกสุนัขจิ้งจอกสองตัวนี้มาก จึงตัดสินใจตั้งชื่อให้พวกมันว่า ต้าไป เสี่ยวไป ตัวที่หน้าผากมีขนสีเหลืองกระจุกหนึ่งชื่อต้าไป ตัวที่ขนสีขาวปลอดคือเสี่ยวไป คุณหนู ชื่อนี้ไม่เพราะ มิสู้ตั้งชื่อว่าเสี่ยวไปกับเสี่ยวหวง หลู่ชุยรีบคิดชื่อบ้าง เสี่ยวหวงอะไรกัน พวกมันสีขาวทั้งสองตัว อาหนานเหลือกตาใส่สาวใช้ที่ไม่ได้เรื่อง หลู่ชุยเดาะลิ้น เสี่ยวหวงจำง่ายออก ข้าจำได้ว่าสมัยเด็กท่านปู่ในหมู่บ้าน เลี้ยงสุนัขบ้านตัวหนึ่ง ไว้ชื่อว่าเสี่ยวหวง มันเชื่อฟังมาก สั่งให้มันแทะกระดูก มันก็ไม่มีทางแทะผักแน่นอน เราจะเลี้ยงพวกมันให้เหมือนเสี่ยวหวง สั่งให้พวกมันแทะผัก พวกมันจะต้องไม่แทะกระดูกแน่ นี่ อาหนานทำหน้าเอือมระอา เด็กโง่คนนี้ลืมไปแล้วหรือว่าพวกมันเป็นสุนัขจิ้งจอก ถึงกับคิดจะเลี้ยงพวกมันให้เป็นสุนัขจิ้งจอกที่กินผัก หลู่หลันคิดในใจ คนโง่สองคนนี้ชื่อที่ตั้งไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ บทสนทนาก็ไร้สาระเหลือเกิน สุดท้ายอาหนานเป็นคนตัดสินชื่อของสุนัขจิ้งจอกสองตัว ต้าไปกับเสี่ยวไป ตอนกลางคืนพอฉู่ป้าหนิงกลับมา อาหนานเข้าไปหาด้วยท่าทีประจบเอาใจ ปรนนิบัติเขากินดื่ม และล้างหน้าบ้วนปากอย่างกระตือรือร้นเป็นพิเศษ ฉู่ป้าหนิงเห็นแล้วรู้สึกแปลกใจ ท่าทีประจบเอาใจของนาง แม้แต่หลู่หลันกับหลู่ชุ่ยเห็นแล้วยังอายจนต้องปิดหน้าจากไป ยิ่งไม่ต้องพูดถึงท่านอ๋องที่ร่วมเรียงเคียงหมอนกับนางทุกวัน ฉู่ปาหนิงกรอกตาหนึ่งทีก็รู้แล้วว่าเรื่องอะไร ดวงตาฉายรอยยิ้ม แต่กลับนั่งนิ่งโดยไม่เปลี่ยนสีหน้า ปล่อยให้อาหนานยุ่งอยู่รอบตัวเขาเหมือนสาวใช้คนหนึ่ง ถามไถ่ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง จนเขารู้สึกว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลดีทีเดียว ดังนั้นอาหนานที่อารมณ์ดีจึงไม่ได้เอาเรื่องใครบางคนที่ก่อนหน้านี้ บอกว่าจะเอาสุนัขจิ้งจอกสองตัวนั้นไปเชือดเพื่อเอาเนื้อมากิน ท่านอ๋องอุ้มภรรยาตัวน้อยที่เริ่มมีเนื้อมีหนังเพิ่มขึ้นไปที่เตียง และเริ่มกิจกรรมตอนกลางคืน ออกแรงทรมานนางอย่างหนักหน่วง ทำให้อาหนานไม่มีโอกาสแม้แต่ถามเรื่องของเจ้าฉีวาด้วยซ้ำ